ครับผม OABFFY ครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งเพิ่มเติมคือเรายังไม่มีที่นอนนะครับผมตอนนี้ง่วงนอนมากเลยโอ้โห เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย โอ้ยกินกินเนื้อกินซีนครับผม โอเค ในวันนี้เราจะมาหาแกะทำเพื่อทำที่นอนกันนะครับ โห creeper ตัวเบ้อเริ่มเลย ปึ๊บ เดี๋ยวจะจัดการมันยังไงเนี่ย มึงมึงมึงเดินมา โอ้โหไม่ตาย เฮ้ย ไม่ระเบิด ชึบเรียบร้อย โอเค อ้าวนึกว่าจะระเบิดว่ะ ในวันนี้ผมเหนื่อยมากครับผม ผมนึกว่าจะไม่ได้ลงคลิปแล้วนะวันนี้เพราะว่าฝนตกฟ้าร้องอย่างหนักเลย ผมก็พยายามทำคลิปมานะครับผม โอ้ยมันฝรั่งขึ้นว่ะ เฮ้ย ขุดไม่ได้ โอเค ฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมาก เพิ่งเล่นต่อสู้กับเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ปลูกผักอยู่มันก็จัดการกูโอ้โหทีเดียวตายเลยว่ะ กำลังเล่นมวยปล้ำกับน้องอยู่นะครับ ก็จะเหนื่อยๆหน่อย โอเค ถ้าปลูกมันฝรั่งเศสแล้วก็เก็บไว้กินครับที่เหลือ อืม ตอนนี้ยังกลางคืนอยู่เลยเพราะว่าน่าสัตว์น่าจะนอนอยู่ มีหมูฝั่งนั้นว่ะ แมงมุมก็อยู่ในน้ำก็มีเฮ้ย creeper ฝั่งนั้นก็มี อืมล้อมหมดเลยไม่กลัวครับผม ป่าเราจะจัดการมันด้วย ดาบสองคมของเรา โอ้โหมันระเบิดอย่าง ไทย ปุ๊บโอเค สวยเราใช้การระเบิดให้เป็นประโยชน์นะครับ มันระเบิดดินให้เรานะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเอาดินไปทำอะไรด้วยโอ้ เฮ้ยแล้วแกะมันหายากชิบหายเลยเนี่ย เสียงผมอาจจะ ไม่ดีหน่อยนะ เพราะว่าผมตั้งใจทำเสียงแบบนี้อยู่แล้ว ทำไมไม่รู้อยาก เอ้าระเบิดโอเค ปึ๊บเก็บดินไป โอเคตอนนี้เช้าแล้วนะครับสัตว์มันน่าจะตื่นแล้ว อืมไหนวะ ไม่เห็นสัตว์จ้ะ เฮ้ยไก่นี่หว่านึกว่าแกะ สตันเลย สองตัวมีแม่กับลูกอืม วัวก็ไม่รอด เอาไปลูกไก่ขอเอาเมล็ดให้มึง รีบๆโตแล้วจะได้โดนกูฆ่าทิ้ง เพราะมันไม่กินวะ รอดมาดีกว่า มันมาเลี้ยงในบ้านครับผม มันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ ให้มันโดดขึ้นได้ป่ะโอ้โดดขึ้นได้โอเค ตามมาเลยลูกพี่ เฮ้ยวิ่งไม่ทันว่ะ ต้องค่อยๆวิ่งไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ มา มาถอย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  มาเลย มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปได้ไม่กัดไม่กัด โอเคมึงติดกับกูละ กูจะรอให้มึงโตอยู่ในนี้ แล้วก็จะแดกมึง อืมเราไปหาแกะต่อดีกว่า ตอนนี้เฮ้ย นั่นมัน ไอ้ผีกระดูกนี่หว่า ก็มันไม่ก็ เอ็น จี ซี เอ็น พี ซี เออ ตอนนี้เราเฮ้ยเราจะฆ่าเอากระดูกมันครับ มีแมงมุมด้วยเฮ้ยนี่มันลูกแกะนี่หว่า เฮ้ยแล้วแม่งหายไปไหนเนี่ย ผมมันโดนไฟเผาอะ ปึ๊บโอ้โหยิงไม่โดน ผมติดไฟ อุ้ย อุ้ยเรียบร้อย สวยแมงมุมมันก็ไม่รอด เฮ้ยแล้ว แม่มึงอยู่ไหนเนี่ยต้องการขนแกะมาก เราต้องฆ่าหมูก่อนนะครับผม เพื่อจะเอาเนื้อไปทำเป็น สเต็ก เออสเต็กนี่เป็นเนื้อวัวหรือโอ้โหตกเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อหมูวะสเต็กนี่ จะเป็นเนื้อวัวนะครับ ไปเราเดินทางมาไกลพอสมควรแล้วเราไม่หลงทางหรอก อืม จะไปฆ่าวัวก่อน อุ๊ยไปไหนแล้ว หายหาย โอเคตอนนี้เราหิวจัดเลย กินมันฝรั่งไปก่อน กินได้แค่นิดเดียวเองว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรช่วยประทังชีวิต อันสั้นของเราไปนะครับ เฮ้ย โอเค นี่มันแกะนี่ว่ะโอ้โหเราได้ที่นอนแล้วครับผม มีไก่มีหมูด้วย จัดการไม่ให้เหลือซากครับผม สิ่งแรกที่เราต้องการคือขนแกะ ไปไหน ปุ๊บเรียบร้อย อืม นี่มันวัวว่ะ โอเคเราเก็บเนื้อวัวไป เดี๋ยวเราจะลงป่าครับผม เราต้องกลับเข้าบ้านก่อน ก่อนจะกลับเข้าบ้านนี้เราต้องฆ่าหมูตัวนี้ อืมหมูหมู หมูจะไปไหน โอเคสวย ตอนนี้เรารออะไรรอแล้วเฮ้ยทีกูได้ที่นอนแล้วมัน ทำไมมีแกะเยอะจังวะ ปุ๊บ เอาเอาเอา โอเคสวย เฮ้ยแต่มัน creeper นี่ว่ะ เดี๋ยวผมจะใช้แรงระเบิดของมันเป็นให้เป็นประโยชน์ครับให้มันพังไม้ให้เรานะ ระเบิดดิ โอเคสวย แล้วเออนี่เราได้ไม้อยู่ ปึ๊บโอเคเราต้องหาไม้ไปสักท่อนนะ จึ๊บ เอ้าอีกบล็อกเลย โอเคตอนนี้เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยตกลงไปนี่ น่าจะเจ็บหนักนะ เดี๋ยว ตอนนี้มันก็ยัง ยังไม่มืดว่ะผมจะลองไปสำรวจ ลงดูนะครับ จะสร้างเป็นทางลงไปเลย เพื่อเราจะขึ้นมาได้ด้วยนะครับผมไม่ต้องติดอยู่ในถ้ำ โอ้เกือบตกไปแล้ว เรามีดินอยู่เยอะครับผม ไม่กลัว นี่ ปึ๊บ โอเคแล้วกู ทำอะไรต่อ ปึ๊บ มาบเรียบร้อยอัจฉริยะครับผม เอาไงต่อ ปุ๊บโอเคเฮ้ย มันมีทางลงไปอีกว่ะ ทางนี้ผมก็ยังสร้างไม่สมสมบูรณ์สักเท่าไหร่ ปุ๊บโอเค เราสร้างอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่ขุดเราขุดนะครับ นั่นไงก็ว่าแล้ว ดีนะที่กูไม่ขุดไปตรงๆนะ งั้นร่วงครับผม ไปเราจะขุดไปอย่างนี้นะ สำรวจถ้ำสักหน่อย มันลึกแค่ไหนเนี่ย โอ้ยังไม่ถึงอีกว่ะ ผมบอกเลยหลุมนี้โคตรลึก เดี๋ยวก่อนผมขอเอาดินมาซ้าย ดีกว่า เพราะว่ามันจะเปลืองมากถ้าเราใช้อิฐ ปุ๊บ เราต้องใช้ไฟว่ะในการส่องแสง แล้วมันยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย ต้องขุดไปอีกใช่ไหมเนี่ย เอ้า ตก ชิบหายแล้วไงจะมี นี่มันเหล็กนี่หว่า นี่ก็ถ่านโอเคเราตั้งไฟไว้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง ขุดเหล็กก่อนอันดับแรก เหล็กเป็นสิ่งที่สำคัญครับผม โอเคได้แล้ว เราจะสร้างทางขึ้นยังไงเนี่ย เราล่วงลงมาสูงเลย เดี๋ยวผมขอสร้างทางขึ้นก่อน ฐานนี้ไม่ต้องสนใจครับผม เพราะว่าเรามีฐานโคตรเยอะเลย เราจะขุดหาเมื่อไหร่ก็ได้ฐานนะ ปึ๊บเราสร้างทางขึ้นก่อนดีกว่า ที่สำคัญนะครับ โอเคเราขึ้นได้ ตอนนี้เราจะสำรวจถ้ำตรงนี้ไปอีก สักระยะหนึ่งครับผม ขุดถ่านไปเล็กน้อย ไม่ต้องขุดหมดครับผม ใต้นั่นน่าสงสัยว่ะ <gasps> เฮ้ย ขนลุกเลย โอ้โห เดี๋ยวถ้าเราขึ้นข้างบนนี่เราจะเจอแจ็คพอตไหมเนี่ย เราจะขึ้นทางไหน โอเค ทางนี้ ผมว่าเราขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า อันตรายมากครับผม ผมโดนตู้มนี่ ผมแห้งเลย อืม ทางขึ้นโคตรลันทด ต้องใช้คนระยะระดับ ไอ คิว ห้าร้อย เท่านั้นถึงจะขึ้นได้ ปุ๊บ เรียบร้อย ภาพนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบ เดี๋ยวผมก็จำไม่ได้ครับผมว่ามันอยู่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวบ้านเราอยู่ บ้านอยู่ไหนวะ เฮ้ย โผล่มาอีกทีไม่เจอบ้านวะ อ๋อ อยู่ตรงนั้น เราจะสร้างสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าตรงนี้มีถ้ำ โดยการทำยังไงดีวะ เฮ้ย ช่างมันเถอะ ทิ้งทิ้งไปครับผม เดี๋ยวค่อยไปหาถ้ำใหม่ เดี๋ยวเราต้องล่าสัตว์ ตัดชีวิตก่อน แถวนี้ไก่โคตรเยอะ เฮ้ยเละ ตอนนี้เราหิวข้าวอ่ะ เราต้องกินข้าวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่า ไปเผาเนื้อเผาอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไป ปุ๊บ ทางกลับบ้านเราน่าจะไปทางนี้นะครับ เฮ้ย นั่นไงบ้านเรา จำได้เลย เป็นหลังริมสุด แล้วก็มีหลุมข้างๆครับผม นี่ แจ่มเลย บ้านเรามันจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีไก่น้อยอยู่ในบ้าน อื้อหือ ว่าไงไก่น้อย แล้วก็เราจะมาเผา มาเผา เผาเนื้อ แล้วเราได้เหล็กมา มาสร้างเตาเผาอีกสักสองอันก่อน เพราะว่าเตาเผานี่มันสำคัญมากครับ อุ๊ย มาตั้งอะไรอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นระเบียบเลย โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้จะเอาเป็นเผาเหล็กแล้วกันครับผม โอเค ตอนนี้นี่เอาเป็นเผาเนื้อไก่ โอเค แค่นี้เราก็ได้ อาหารมาฟรีๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปปลูกต้นไม้ก่อนดีกว่า รู้สึกว่าต้นไม้ผมจะเยอะ ไม่ไม่เยอะว่ะ มีต้นเดียว โอเค เรารอดูนะครับผมว่าต้นไม้เราจะสวยงามแค่ไหน ปึ๊บ ผมจะปลูกไว้ตรงนี้นะ อ๋อ ฝนก็ไม่ตก นี่อะไร มาเก็บเกี่ยวข้าวเลย มาตอดหัวใส่ข้าวเนี่ย ผมมาเก็บข้าวเลย โห มาทำอย่างนี้ได้ด้วยเลย เฮ้ย นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับผม เราจะไปสร้างเตียงนอนก่อน เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาสักเท่าไหร่นะ โอเค เราได้เตียงนอนมาแล้วนะครับ เตียงกูอยู่ไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ เราจะนอนชิดไม่ดิ เราต้องสร้างที่นอนดีๆครับผม เราต้องนอนขวาง ไม่สิ ถ้าเรานอนนี้มันอาจจะบั๊กได้ครับผม เฮ้ย แล้วมึง มึงจะมาทำอะไรในบ้านกูเนี่ย มึงไปเลย ขอโทษแล้วกัน ไปมึง ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจครับผม จริงผมมาแย่งบ้านมันอยู่นะครับผม มันสมควรเป็นบ้านของมันนะ เออ นี่เราต้อง อะไร มึงคุยอะไรกันวะ ฟังไม่รู้เรื่องวะ อื้อหือ ก็ต้องเผาเนื้ออยู่เลย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มองเหี้ยอะไร ไปไหน มึงวางแผนจะฆ่ากูหรือเปล่า น่าสงสัย ไม่เป็นไรครับผม ปล่อยมันไป แล้วก็รอเนื้อเราต่อไปนะครับ รอมันค่ำ เฮ้ย มืดแล้วว่ะ มืดสนิทว่ะ โอ้โห นี่มันเตียงกูไอ้สัตว์ กูสร้างใหม่ๆ อื้อหือ มาเจิมเลยนะมึง เจิมเป็นคนแรกเลย เพื่อนก็สนุกใหญ่เลย ไปไปถึงเวลาออกไปแล้วมึงอะ กูจะนอน เฮ้ย มันจะนอนเหรอ กูมีเตียงแค่เตียงเดียวเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย งงกันใหญ่ดิไอ้เหี้ย ชักดาบออกมาเลยเนี่ย ไม่ตกลงจะฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ย ไป ปล่อยไปครับผม มาเผาเนื้อต่อดีกว่า เนื้อมันทำไมมันหยาบๆ สร้างไม้สักอัน ปึ๊บ เอามาวางไว้สักอันเผื่อไว้ โอเค นอนดีกว่า อืม ยืนบังเลย มึงยืนข่มกูเลย โอเค ตอนนี้ตอนเช้าแล้ว โอ้โห มันนอนบ้านกูแล้วก็หนีเฉยเลย ดูดิ ไม่โคตรหน้าด้าน แมงมุมอยู่หน้าบ้านนี่มันเกะกะจริงๆ ถ้าฟันมันไม่ได้ด้วยนะ โอ้ ได้ได้ได้ โอเค สวย โอ้ ตรงนี้ไม่มี ไม่มีข้าวอ่ะ ต้องเอาข้าวปลูก โอเค สวย เราจะมาดูเนื้อเราที่เผาเราเผานะครับ เราจะเก็บเนื้อบางส่วนไว้ในหีบนะครับ อืม เราจะเก็บเป็นเนื้อวัวแล้วกัน เนื้อวัวมันเยอะกว่า เดี๋ยวเราจะไปเก็บเกี่ยวช่วยเจ้า เจ้า เอ็น พี ซี นะครับผม ผมขอเรียกมันว่าชาวบ้านแล้วกัน โอเค กูขอเก็บเกี่ยวของมึงได้ไหมเนี่ย ไอ้เพื่อนก็ดันตกน้ำเลย ไม่เป็นไรกูเก็บให้ เออ โอเค เฮ้ย เก็บแล้วมันปลูกเลยป่ะ โอ้ สวยดีอย่างนี้ ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวกูช่วยเก็บ อันนี้มันยังไม่ขึ้นดีว่ะ โอ้ สัตว์ เหี้ย ไอ้เลว เลวเอ้ย มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย ดาบกู จุ๊บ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  นี่ โอ้ เลยมึงมาทำลายสภาพแวดล้อมของโลกนี้หมด ตะปุ่มตะป่ำไปหมดแล้วเนี่ย creeper แม่ง เฮ้ย ตัวนี้มีแปลงผักว่ะ ผมลืมไป มาเล่นขี้ดินทรายอะไรตรงนี้เนี่ย ปึ๊บ แม่มันยังไม่สุกดีว่ะ ไม่เป็นไร เราเก็บได้ครับผม เก็บแล้วต้องปลูกให้มันด้วยนะ ต้องไปปล้นแปลงผักมันก่อน ไปหาแปลงผักเพิ่มดีกว่า ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ ไม่อยากใช้พลังงานเปลืองว่ะ สุดท้ายก็ต้องใช้ครับผม ตรงนู้นน่าจะมีแปลงผักนะ โอ้ย creeper เกลียดหน้ามันจริงๆ ไประเบิดที่อื่นไป อ๋อ มึง มึงสู้กูไม่ได้หรอก ระเบิดถ้ามึง หืม เกือบตายเลย ประมาทเกินไป อ๋อ เนื้อซอมบี้ก็มี เนี่ย ก็เนื้อหมู เดี๋ยวเราก็จะทำ ทำอะไร นะ ผมคิดว่าผมจะทำบ้านอีกหลังหนึ่งนะ เป็นบ้านจริงๆของผมเลย เพราะว่าตอนนี้ผมอาศัยพวกชาวบ้านอยู่นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้น่าจะยาวเกินพอแล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่หมู่บ้านที่อบอุ่นครับผม